งานเกษตรกำแพงแสนค่ะ จัดไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ ก็ไปงานตั้งแต่วันแรกเลย เพราะว่าดอกไม้กำลังสวยสดใส แล้วก็วันแรกยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ เดินสบายๆ ก็โดนตกมาสองอย่างค่ะ ก็คือนี่แหละกุหลาบต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบแฟนซีค่ะ ที่ก็ปักชำเอาไว้ มีหลายสีเลยกระถางหนึ่งนะคะ กระถางละ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ซื้อต้นปิงปองค่ะ เบญจมาศปิงปองนี่ นี่นะคะ เบญจมาศปิงปอง ปิงปองดอกกลมๆ น่ารักน่ารักอย่างเงี้ย ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน ถ้าถามว่าแพงไหม มันก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ด้วยความสีสันที่สดใส แล้วก็ความแปลกใหม่นี่นะ ก็ชอบอะค่ะ ก็เลยซื้อมาสองกระถางค่ะ หอบหิ้วเดินจนแบบรอบนึงของนิทรรศการที่เขาจัดในหิ้วไอ้สองต้นเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วค่ะ แล้วกลับมาเอาไว้ที่บ้านก็ทิ้งเอาไว้หลายวันมากเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาปลูกนะคะ อันนี้คือกุหลาบแฟนซีนะคะ ก็ปลูกใส่กระถางก็ใช้ดิน เอ่อ ร่วนผสมดินก้ามปูที่ซื้อมาค่ะ ผสมกับทรายแล้วก็ขี้วัว โอ้ไม่ใช่ แล้วก็ขี้ไก่นิดหน่อย แล้วก็ใส่ทรายค่ะ ก็ปลูกแล้วก็รอดแหละนะคะ ดูเขาน่าจะรอด ก็มีบางต้น คือเขาจะปักชำมาหลายต้น มีอยู่ต้นหนึ่งตายไป แล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ ก็เริ่มแตกใบใหม่แล้วค่ะ เร็วมากๆเลย คิดว่าก็จะได้เห็นดอกของเขาอีกสักระยะหนึ่งนั่นไม่เกินหนึ่งเดือนน่าจะได้เห็นดอกรุ่นใหม่ของเขานะคะ เป็นการปักชำแบบต้นเตี้ยๆนะ มีหลายร้านมากๆเลยนะที่เขาขายกุหลาบแฟนซีนะคะ มีทั้งหลายๆสีผสมกันแล้วก็สีเดียว ก็เป็นต้นไม้ที่คิดว่ามันดึงดูดความสนใจค่ะ แต่ตัวเองเนี่ยลองปักชำแล้วก็ไม่ค่อยจะติดสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยลองซื้อมาปลูก ก็ค่อนข้างถูกใจค่ะ ส่วนต้นที่ต้นที่สองค่ะ เบญจมาศปิงปอง ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยใครเห็นดอกเบญจมาศปิงปองก็คิดว่าเป็นดอกไม้ปลอมนะคะ ต้น เอ่อ กระถางเนี้ยนะคะ มีด้วยกันห้าสีนะนะคะ ก็เอามาทิ้งไว้ที่บ้านเนี่ยนะคะ ในที่แสงแดดรำไรนะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนกระถาง พอ พอเปลี่ยนกระถางนี้ก็จะใช้ดินก้ามปูนั่นแหละ ใช้ดินสูตรเดียวกับที่ปลูกกุหลาบเลยนะคะ ที่ดิฉันใช้เนี่ย เพราะว่าเขาต้องการดินที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ พอเราปลูกเสร็จแล้วก็ตัดดอกเบญ- เบญจมาศปิงปองเนี่ยทิ้งไป ก็แอบเสียดายนิดๆเนาะ แต่ไงก็ <laughs> ถึงกาลเวลาเพราะก็เริ่มโรยแล้วนะคะ ก็ตัดดอกสวยๆเนี่ยทิ้งไป ซึ่งตอนซื้อเพื่อนก็บอก โอ๊ย แกจะซื้อเหรอ ฉันว่าปลูกไม่กี่เดือนก็คงจะตายอ่ะ อืม ก็ต้องคอยดูนะว่าจะเป็นยังไง เพราะเราก็เปลี่ยนกระถางเสร็จไปแล้ว พอเปลี่ยนกระถางรดน้ำทำอะไรเสร็จก็คิดว่า อืม ไหนๆก็ปลูกแล้ว ตัดให้มันสั้นไปเลยเดี๋ยววะ เผื่อเขาจะแตกแขนงอะไรออกมาใหม่นะคะ ก็ได้ตัดเลยค่ะ ตัดผมสั้นไปเลย พอตัดเสร็จ เสียดายอ่ะ เสียดายที่ตัด ก็เลยเอาไปปักชำต่อค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะ ว่าไอ้ที่ปักชำไว้เนี่ย จะติดไหมนะคะ จะได้ต้นเบญจมาศปิงปองอีกหรือเปล่า วันนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเบญจมาศปิงปองที่ปักชำไว้เนี่ย จะรอดไหม ก็ปักชำไว้ในขี้เถ้าถ่านค่ะ เก็บไว้ที่ลำไรเหมือนกัน ก็ต้องมาลุ้นกันแหละเนาะว่าเขาจะ เอ่อ เป็นหรือเปล่าค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ ฝากไว้สำหรับทุกท่านนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพ อากาศเปลี่ยนไปเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ข่าวสารบ้านเมืองก็มีให้ติดตามเยอะแยะนะคะ ถ้าติดตามแบบกระชั้นชิดทุกขั้นตอน ทุกครึ่งชั่วโมงทุกชั่วโมงเราอาจจะเครียดได้นะคะ ก็เว้นระยะห่างพอสมควรค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป